เกต วันนี้เราไปคาเฟ่แมวกันไหม เออไปกัน โอ้ เลยเหรอ อ้าวโมไปกันเร็ว เออกูด้วย โอเค ปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก วันนี้เรามากินร้านคาเฟ่แมว โบอยากนายอยากกินอะไร โบอยากกิน ได้ แต่โบไม่กินแล้วโบอิ่ม โอเค
โอ้ยนั่งกินข้าวสบายเลยเนี่ย โอ้ยคุณแม่
โบ
เดียว
โบ เลยเหรอ
มีพี่เอาแก้วอิ่มยังลูกข้าว
โอ้ย ใคร
หนึ่งคำ
ผู้ใหญ่คะโอ้มีอะไร จะพาหนูไปทำไมคะ ให้หนูหนูอ่ะ เรียนกันกันหน่อย ให้หนูหนูนะทุกคน จริงเหรอครับ ให้หนูทำอะไรคะ กี่อันก็ได้นะ เหมือนสนามเด็กเล่นน่ะ แค่นี้ก็ได้เขียนหรือยังคะผู้ใหญ่ แบบ อืม โอ๊ย
เป็นแม่ต้องเอาคืนนะให้แม่ทำงานก่อนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวหนูค่อยเอาเล่น
โอ้ยหนูกำลังทำคลิปอยู่ เออ เดี๋ยวขอ พี่เก็บ เอากระเป๋าออกมาด้วย D R U อะไรอ่ะ D R U อะไรอ่ะ ไม่เอา เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครโดน ทุกคน มาแข่งสนามกันไหมมามิจัง เอาไหนเหรอ
หมดแล้ว
พี่รัตนา เออว่าไงเหรอแต่ไม่จำได้ เพราะฉันเคยดูคลิปนายในช่องนายนี่ ช่อง ช่องสองสามเจ็ดห้า
เบ้มันกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เคยดูดิ
เล็กอร่อย
ทุกคน
มันเนี่ย
ทุกคนอ้ายไปกันแล้วไอ้ไปไหนเหรอ ไปไหนเหรอ ไปไหนเหรอไปไหนเหรอ เกต เดี๋ยววันนี้จะพาไปไหนอ่ะเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ อะไร ตกใจหมดเลย เนาะเนาะ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เสียงรถลุงไม่รู้ มายังมายัง คุกขา ออกไงเหรอ วันนี้จะไปกันไหมคะ ไปกันหน่อยไหมคะ โอ้มาเลย มาแล้ว พี่เกต โอเค โอเคทุกคนออกมากันแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปเอาครูใหญ่มาด้วย อย่าโดนนะ โอเคพร้อมนะสามสองหนึ่ง โอเคอันต่อไป แข่งอันนี้พร้อม
Cars ยี่สิบสี่ ช่องทางใหม่ มือสองออนไลน์ มีรถคุณภาพให้เลือกกว่า หนึ่งพัน คัน
มีคนหนึ่งตายอ่ะเออ
มากกว่า หนึ่งร้อยห้า ไม่โดน
โอ้ย
แถม สิบสอง เดือน ฟรีจดทะเบียนจัดการเอกสารและส่งรถให้ทดลองขับที่บ้าน พร้อมจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน หากไม่พอใจคืนรถได้ง่ายๆใน เจ็ด วัน เต็มจำนวน
ใครตาย ไม่ตาย โอ้ย
เข้าสู่เกม
ฉันจะหักแล้วนะ ไม่ ได้ แล้วแล้วแต่แล้ว เออ ว้าย
ถูกต้อง วันนี้พวกเราจะมาในโซนของด้านหลังของพวกนาย นี่คือที่แลนด์ที่เขาอัพมาใหม่
ดีดีดี
กลุ่มนั้นอาจจะ
อ้าว
ไง ไอ้คนชั่ว โอ้โห นี่ดูดิ พี่กิตมาถึงเนี่ย ก็ทำให้พวกเราตายเลย เราไม่น่าชวนเขามาหา marker ของเราเลยนะเนี่ย ตกกันตายอย่างเดียวเลย ฉันได้หัวหัวกะโหลกตัวเอง ไหนไหนได้ marker อยากได้ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วใช่ไหมได้แล้ว ไอ้ฉันไม่ได้ export marker
เฮ้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ทุกคนตีกลองกันเร็ว ตีกลองกัน ไม่ตีกลอง
ไหนไหนฉันอยากได้บ้างฉันอยากได้บ้างฉันจะเป็นคนกด marker
นี่เห็นไหมก็จะตีกลอง เฮ้ยไอ้ตำรวจมา ไอ้ตำรวจมา
จะตาย
โอ๊ย
มันเป็นแบบว่า easy มากๆเลย
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์พี่ฟ้ากับพี่เกดด้วยนะโอเคตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบาย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆจ้าบายเจอกันใหม่จ้า